เอาละครับขอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PUBG MOBILE นะครับแผนที่ Sanhok ก็สุ่มทีมมาครับไม่รู้ว่า รอดหรือไม่รอดนะครับ เขาเงียบกันมากเลย เครื่องบินก็เงียบ โอ้โหบูทแคมป์ด้วย เรามาเจอคนเก่งเนี่ยบูทแคมป์ รอดแล้ววะ ลงไปนี่เจอไอ้นี่ก่อนเลย เฮ้ยเชี่ยโอ้โห นั่นไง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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เอาแหลกด้วยโอ้โหแหลกด้วยสวยแล้ว
เพื่อนเพื่อนมาชุบหน่อยด้านบน เบอร์สี่ เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเลย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ข้างหน้า ยิงเข้าไปทำไมทางนั้น
ลืมขอโทษขอโทษใช้ปืนผิด
อะไร
โอ้โห ข้ามมาทางไหนวะเนี่ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เบอร์หนึ่งข้างหลัง
กระโปงละ จัด
คือ
เอ้านายนอกเหรอ เก็บทุกวันทุก
ขอบคุณครับ
คืน บ้าง
โอ้ย โอ้ยคน มียาแถวไหนบอกด้วยนะครับ
เก็บตัว เก็บ รักแห่งใจ ที่ ไว้ให้เป็น พอไหม
โอ้โห
ไม่หมด อยู่ฝนอยู่บนฟ้า ไม่นานตะวันก็แสงแรงก็
ก่อนก่อน
ลงที่ฟ้า ลง แห่งแสง เรียนยาก
โอ้โหเพิ่งได้ยา <laughs>
แต่นายไม่น่ายิงปืนพลุไปเสียทิ้งเลยครับ
เมื่อกี้มันหยิบพลุได้อันแรกไงทีเนี้ยก็ลืมดูว่า อะไรมันอยู่ในมือไงยิงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> พลาดเลยเสียดายเลย
ขึ้นฟ้า เรานี่ยิงใส่นี่เลยเนาะ
ยายายา
หัวแค่ผม บอ ถ้าโดด เนี่ย อยู่เอาเนี่ย โอ้ยเน็ตแม่ ไม่ปวด ยืนดูผมสบายใจ
ใครเจอท้าย M4 บอกด้วยนะครับ
บอด เข้า
<laughs>
ไม่รักมันไป ฉันก็ได้ถูกใจ เธอได้บอกเพียงและเธอเป็นไร ฉันนั้นก็พอมันพอใจ เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียว และที่ยังมันคงใจ ใจ เธอยัง ก็ไม่มีทางใดใดที่จะฉันรอ หยุดเธอเพียงจะเข้าใจ นั้นเดิน อะไร
คือกวนมากเลยว่ะ เฮ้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  เอาอีก ใครเล่นอะไรวะ ดูดิดูดิ
ไปเบิ่งหมู่แหน่ แต่ ก็ให้บอท
ตอนนี้ก็หา ถึงแล้ววะ ของแต่งก็ มีแต่เวกเตอร์แล้วเนี่ย เวกเตอร์ก็เวกเตอร์เลย รอดับเลย มาให้หมด โอ้โห ไปไม่รอเลย สุดยอดมาก คือเคยเจอทีมแบบสมประกอบบ้างปะวะ <laughs>
โอ้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เมื่อกี้ ดูดูดู
เฮ้ยเบอร์หนึ่งทำอะไรวะ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน ทำไมโดนระเบิดสองอันอ่ะ
เป็นไรวะ เนี่ยระเบิดใส่เพื่อนเลย เอ้า งงหัวเนี่ยเล่นอะไรแล้วเนี่ย โอ้ ไม่มีงานทำแล้ว
<laughs>
ผมไม่มียาด้วยเลยนะ
เล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ย
โทษโทษโทษเดี๋ยว
มีคนยิง
เอา นั่นไงนั่นไง
โอ้โห
โผล่มาจากไหนเนี่ยในน้ำเหรอ
ใช่ มัน
เออ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
เราว่าไม่เจอเลย เออไม่เกาะเล็กอะ โอ้ย
บนเกาะเหรอ
ตรงหินอ่ะ
ใช่ไหมใช่มันอยู่บนเกาะไหม
Enemies ahead!
เนี่ย
ผมไม่มีผมมีแค่สโคป2ด้วย
ฟังเลย
เอา
ไอ้เหี้ย เอ้า มาถอยถอยถอยมาถอยมา
เดี๋ยวนะกำลังไปแป๊บนึง โอ้อันนี้ก็หมดสโมกก็หมด
ไม่เป็นไรเป็นไร มันอยู่มันอยู่ไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปนางฟาร์ม เออ เอาดิ ตัวนั้นเปล่า เอาดิ
ผมโดนยิง
ฝั่งบนเขาก็มี
แรงยิง พูดถึงเนี่ย
เฮ้ยวงบีละ
เนี่ยถ้าบนเนี่ย วิ่งออกมา วิ่งฝั่งขวา เยอะ
ฝั่งข้างหลังเราจะมีไหมเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง
จับไปย่านจับไปย่านยุไอ้นี่ยุจานกายที่ กายที่
ไอ้เนี่ยถึงมาแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรง 120อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เยอะ
เอ้ยอะไรวะ
เว้ย
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ ทำผมอ่ะ
เฮ้ย
อีก ไม่รู้เลย ทำให้มัน
เธอนายทำไมร้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะนายเป็นไร
<laughs> โดนยิงอ่ะล้มเลยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยแบบกระเทยเลยอ่ะ
โอ้โห นั่นไงนั่นไง
โอ้ไม้ตรงนี้เยอะ
นั่นไงมาละมาละ
ไม่เลยไม่เลย
เอาบ้างเอาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี้อะไรนะเมื่อกี้ยิงใช่ไหม กี้ยิงใช่ไหม
เดี๋ยวเราจัดการมันเพื่อน
ตรงนี้มีนะ
Enemies ahead!
ตรงนึง
ผี
มันอุ๊ยอะไรอ่ะ ฮะ อะไรแน่ แค่นี้มันกระปุก ปุกเลย
ของเต็มละ
นี่มันเทียบแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เจ็ดโต
ไม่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  เกาะนั่ง
จริงดิใจ
ตายละ ปล่อยเลย ตาย
อ๋อวงอยู่กับเราอ่ะ
อาย เนี่ยไอตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะมองไม่เห็น
แถวรถนี่ ก็เยอะเกม เขาใช้ปืนอะไรนี่
แตกหมด
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้ย
ปืนนี้ไม่มี
มองไม่เห็นอ้าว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 
ต้องปืนนะ
นายร้องเหมือนตุ๊ด นายตุ๊ดหรือเปล่า
มันต้องอ้อมซ้ายมาแน่เลย มีตัวหนึ่ง
นายดูซ้ายไว้นะ เราดูขวาให้อยู่เนี่ย ซ้ายเข้ารถ เรียนะ นายดูซ้ายดีๆนะ
โอเคโอเค
ไม่เอาเลยนะร้องอุ้ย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 อ่ะมันเหมือนตุ๊ด
โอ้ก็มันโดนยิง
เอ้ยจะทำอะไรเนี่ย
เหมือนอุ้ยแบบโอ้ย
ปืนเลย
<laughs> น่ารักไปใช่ไหม
ไม่ใช่หรอ ตรงเมื่อกี้ นึกว่าโดดโดดโดด
อ้าว
ออก
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไหนไหน มันอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มุมนั่นแหละก้อนหินนั่นแหละแถวแถวก้อนหินนั่นแหละ
ใช่
ก้อนไหนก้อนใกล้ก้อนไกล
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่สุด ที่สองจากซ้าย แต่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนก้อนหรือยังนะแต่รู้ว่าที่สองจากซ้าย
แต่ต้อง มันมา ต้อง3 ต่อ 3 เลย
เราอยู่ใน
ไอ้ทางขวามาทางขวาตามมา ตาย โอ้โหโดนยิงกันนานไม่ตาย
เหลือสองตัวนะจ๊ะ
เบอร์หนึ่งเอาตรงนี้มาอีกมาละ
โอ้
โอ้ โห ต้องสมูกอะต้องสมูกอะสองตัว โอ้ย
โอ้เยี่ยม
เนี่ย
อ้าวโดน
โหดไหมนายว่า
เหลือสอง
เหลือหนึ่งเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวอันนั้นมันออกอะ ตัวไม่ได้ตัวมัน
อ้าว
เป็นไงเราโหด
อ้าวชนะเฉย
การกายอ่ะ
<laughs> โอ้สุดยอด
โดนระเบิด
51อ่ะเป็นไง ถึงจะถึกระเบิดเพื่อนอ่ะแต่ก็พาเพื่อน
โอ้ นายสุดยอดมาก
ชนะเป็นไง
เราคิวได้สองตัวเอง <laughs>
ก็ถึกระเบิดใส่เพื่อนนะ
ผมก็ได้สองเฮ้ยหนึ่งเหมือนไอ้
เอาคิวสิดู
โอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆ
แต่นายอย่าไปร้องอุ้ยอุ้ยอีกนะ
<laughs> ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กด Subscribe กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ